ผู้ชมคะพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีกรกฎและก็ลัคนาราศีกรกฎเมื่อสักครู่ก็ได้คุยกันถึงตนุลักษณ์หรือดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวพระจันทร์นะคะค่ะเป็นดาวที่โคจรระยะเวลาก็2วันครึ่งนะคะต่อ1ราศีนะคะค่ะและก็ตอนนี้เราไปตอนที่ดาวอีกองค์นะคะซึ่งเป็นดาวที่น่าสนใจมากนะคะเขาเรียกว่าเป็นดาวตรีเทพในดาว3องค์ซึ่งมีดาวพระราหูดาวพระเสาร์ดาวพระฤหัสบดีนะคะ3องค์นี้เขาเรียกว่าดาวตรีเทพคือเป็นดาวใหญ่3องค์นะคะที่โคจรระยะเป็นรายปีนะคะตอนนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ทายมัว
ทายเมา
ให้ทาย
พระราหูค่ะ
ค่ะ ดาวพระราหูนะคะเป็นดาวที่เพิ่งยกย้ายมาเมื่อ2วันคือวันที่10กันยายน2563นะคะดาวพระราหูเนี่ยโคจรใช้ระยะเวลากี่ปีนะคะอาจารย์
1ราศีใช้เวลา1ปีครึ่งค่ะ
12ราศี
ก็30ปีค่ะ
ค่ะเป็นดาวโคจรรายปีนะคะก็ขณะนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะมรณะภพที่
ภพที่8ค่ะ
มรณะหมายถึง
ความตายการสูญสิ้นการแปรสภาพนะคะการเดินทางไกลการโยกย้ายนะคะในจุดที่ดีเนี่ยมรดกหรือพินัยกรรมนะคะ
ค่ะ หมายถึง มรดกพินัยกรรมการแปรสภาพหมายถึง ต่างถิ่นแดนไกล
ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ
ตอนนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวที่มีอิทธิพลนะคะให้คุณก็อนันต์ เมื่อให้โทษขึ้นมาก็
มหันต์นะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นดาวในทางอิทธิฤทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็เป็นความโชคดีของชาวราศีกรกฎนะคะซึ่งดาวพระราหูโคจรมาสถิตที่ภพที่11เรียกว่าภพ
พบลาภะค่ะ
หมายถึงอะไรคะอาจารย์
ลาภะลาภผลรายได้มิตรผู้ให้การช่วยเหลือนะคะลาภที่ได้มาโดยง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ หมายถึงความสำเร็จหมายถึงโชคลาภ
ค่ะ
หมายถึง มิตรที่ให้การช่วยเหลือหมายถึงโชคลาภความสำเร็จ หมายถึงอะไรอีกคะอาจารย์หมายถึง
หมายถึงความสุขใจนะคะชื่อเสียงยังได้เลยค่ะอาจารย์นะคะ
หมายถึงสิ่งดีๆสิ่งที่ได้มาเกินความคาดหมาย
คาดหมายนะคะ
นะคะ
ค่ะ
คือลาภะนะคะลาภะคือลาภผลรายได้ความสำเร็จ
ค่ะ
ตอนนี้ชาวราศีกรกฎนะคะก็เป็นข่าวดีจะข่าวดียังไงบ้างคะอาจารย์
ข่าวดี ค่ะนะคะอ้าวจุดที่ดีนะคะก่อนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าพระราหูเนี่ยอยู่ภพวินาศไม่ค่อยดีนะคะเป็นพินทุบาทด้วยนะคะเบียร์ลัคนากำเนิด
มากไหมคะ ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เมื่อวันที่10กันยาที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูเนี่ยยกย้ายเข้าที่ปลายราศีพฤษภแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นภพลาภะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ภพที่ดีนะคะและดวงดาวเนี่ยยังเป็นดาวแห่งโชคลาภด้วยนะคะแม้ว่าจะมาจากเจ้าเรือนมรณะมรณะมาลาภะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะได้โชคลาภนะคะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะจากต่างถิ่นต่างแดนจากคนไกลจาก
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพระราหูนะคะบางท่านเนี่ยเคยเสี่ยงโชคในช่วงพระราหูอยู่วินาศเนี่ยอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่เมื่อพระราหูยกเข้าภพลาภะแล้วนะคะโอกาสที่ท่านจะเสี่ยงโชคนะคะมีโอกาส
ค่ะ จะได้เยอะ ค่ะ
มากกว่าอยู่วินาศนะคะแต่ว่ามาตรฐานตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ค่อยสวยเป็นนิดเนี่ยก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยดีกว่า
ค่ะ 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 อยู่วินาศ
อยู่วินาศแน่นอนนะคะในเรื่องนะคะในเรื่องอันนี้บางท่านเนี่ยอาจจะทำเกี่ยวกับในเรื่อง
ค่ะ
งานที่เกี่ยวกับแสงสีนะคะทำเกี่ยวกับในเรื่องงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลต่างๆนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแม้ว่าช่วงนี้ไม่ได้เดินทางแต่อาจจะทำเกี่ยวกับบริษัทที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะหรือบางท่านเนี่ยได้โชคลาภจากผู้มีอิทธิพลบางท่านเนี่ยมีผู้อิทธิพลนะคะ
ค่ะ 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 หนุนหลัง
หนุนหลังนำงานนำเงินมาให้ท่านมาได้โดยง่ายเนื่องจากอยู่ภพลาภะบางท่านเนี่ยได้ไปเข้าสังคมกับคนที่เป็นผู้มีชื่อเสียงคนใหญ่คนโตก็ให้คุณกับเจ้าชะตาลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนนะคะอาจารย์
ลาภะค่ะ ค่ะ พูด ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นก็ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะท่านก็จะได้รับโชครับลาภจะได้รับมรดกหรือพินัยกรรม
ใช่ค่ะ
ได้รับ สมบัติต่างๆเลยก็แล้วแต่อาจารย์ได้ไหมตอนนี้
ช่วงนี้เกี่ยวกับมรดกพินัยกรรมก่อนนี้จัดการยังไม่เรียบร้อยมีปัญหานะคะปีนี้เป็นต้นไปตั้งแต่พระราหูย้ายเนี่ยในเรื่องมรดกพินัยกรรมเนี่ยจะมีการเคลียร์กันได้ลงตัวนะคะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าพระราหูมาจากภพมรณะมรณะมาลาภะ
ค่ะ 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 เรียบร้อย ค่ะ
ได้ลาภจาก เขาเรียกว่า
ของเสียเสียหายหาย
ของเสียหายจากมรดกนะคะจากการแบ่งสรรปันส่วนพออยู่ภพลาภะเนี่ยก็ให้คุณค่ะ
พินัยกรรม จากการประกันชีวิต
จากการประกันชีวิตนะคะ
นะคะจากการประกันชีวิตหรือช่วงนี้สำหรับท่านที่ทำประกันชีวิตหรือเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าก็ตามนะคะเป็นโบรกเกอร์อะไรต่างๆก็ตามนะคะปีนี้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎที่ทำอาชีพนี้จะเป็นที่โดดเด่นผลงานดีเด่นนะคะจะขายประกันได้จะได้รับค่านายหน้าจากการประกันชีวิตหรือได้รับจากการเจ็บป่วยจากมรดกพินัยกรรมจากการสูญเสียต่างๆเนี่ยตรงนี้ดีหมดเลยนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
จะได้ลาภคืออาจารย์ดารวรรณท่านได้บอกเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเนี่ย
ดีแน่นอนอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์พระราหูเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนิดแต่เป็นดาวใหญ่ให้พลังมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในภพลาภะยังก็แล้วแต่โชคลาภเนี่ยดีขึ้นแน่นอนในเรื่องสุขภาพนะคะมรณะเนี่ยยังหมายถึงสุขภาพของเราได้อีกด้วยก่อนนี้อยู่วินาศไม่ค่อยดีเจ็บป่วยบ้าง
นะคะ ค่ะ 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 ตอนนี้ป่วยก็หาย
นะคะไม่สบายบ้างนะคะทีนี้พระราหูเนี่ยไม่เป็นพินทุบาทแล้วนะคะในเรื่องสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะอาจารย์ดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะดีขึ้นด้วยตอนนี้นะคะสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ดาวพระราหู ให้คุณสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะก็อาจารย์ดารวรรณ สะบัดธงพริ้วนะคะว่าได้ลาภแน่นอนนะคะส่วนจะเป็นเลขอะไรนั้นนะคะก็ ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมติดตามรายการนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีให้ นะคะ เราไปต่อที่
นะคะ ค่ะ
ดาวอีกองค์ค่ะอาจารย์ซึ่งเป็นดาวเป็นก็เรียกว่าเพื่อนแก้ว
เกลือขวัญ
ของดาวพระ
ราหู
คือดาวอะไรคะอาจารย์
ดาวพระเสาร์ค่ะ
ดาวพระเสาร์นะคะ ทายโทษ
ทายทุกข์
ให้ทาย
พระเสาร์ค่ะ
ดาวพระเสาร์เป็นดาวเขาเรียกว่าดาวอิทธิฤทธิ์เช่นกันนะคะเป็นดาวบาปพระเคราะห์เพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวสนิเทพคือเทพแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยอดกลั้นวิตกกังวลเป็นดาวที่มีความอดทนสูงมากนะคะดาวพระเสาร์เนี่ย ใช้ระยะเวลาโคจรราศีละ2 ปีครึ่งนะคะ12ราศีก็
30 ปีค่ะ
3นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นะคะ เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งการพัฒนาเป็นดาวแห่งการอนุรักษ์ ตอนนี้ดาวพระเสาร์นะคะโคจรสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะซึ่งเป็นภพอริภพที่6นะคะ อริหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ปัญหาอุปสรรคนะคะหนี้สินการแก้ไขนะคะความเจ็บป่วยนะคะคู่แข่งศัตรูก็ได้ค่ะ
ค่ะ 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 ดาวพระเสาร์นี่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิภพที่7ปัตตนิหมายถึง
คู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานและศัตรูที่เปิดเผย
แล้วก็อีกเจ้าเรือนก็เจ้าเรือนมรณะอาจารย์แล้วก็มรณะหมายถึง
ค่ะ ความตายการสูญสิ้นการแปรสภาพนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งการพัฒนา เปลี่ยนแปลงอนุรักษ์นิยมนะคะเป็นดาวเก่าดาวแก่ดาวของเก่าๆแก่ๆนะตอนนี้มาโคจรสถิตที่ราศีธนูซึ่งเป็นภพอริคือการแก้ไขปัญหาเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวพระเสาร์ตอนนี้เนี่ยจะส่งผลยังไงต่อชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะพระเสาร์มาจากเจ้าเรือนปัตตนิและมรณะนะคะมาจรมาเข้าภพอริเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเรื่องภพเรือนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในเรื่องคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานเนี่ยไปตกอริ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานในช่วงนี้ท่านอาจจะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นได้ในเรื่องความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกัน
ค่ะ
นะคะและพระเสาร์เนี่ยนะคะยังมาจากภพมรณะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานเนี่ยจะมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้นะคะพระเสาร์เนี่ยโคจรพักถอยหลังอยู่นะคะความหมายของโหราศาสตร์เนี่ยดาวพักถอยหลังเนี่ยก็คือไม่คืบหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้คู่ส่วนของท่านนะคะหรือคู่ครองของท่านอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้างปัญหาให้ท่านอยู่นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะยัง คู่หุ้นส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่มีความชัดเจนให้กับท่านในช่วงนี้บางท่านเนี่ยต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานหรือบางท่านเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปใช้หนี้ใช้สิน
ค่ะ ค่ะ
บริหารจัดการหนี้สินให้คู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของคู่ครองของท่านให้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะจนถึงวันที่นะคะวันที่ 5 ธันวาคม
ธันวา
2563 ที่พระเสาร์จะยกออกจากภพอริ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
และณเวลานั้นวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะคะ พระเสาร์ก็จะโคจรเดินหน้าตอนนั้นโคจรปกตินะคะ
ดาวพระเสาร์เนี่ยจะโคจรเดินหน้าในวันที่ 17 กันยาที่ภพอริ
ค่ะ
และย้ายราศีนะคะ
ค่ะ
วันที่ 5 ธันวาคม 63 ไปที่มังกรค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเมื่อย้ายราศีวันที่ 5 มกราคม 63 เนี่ย ย้ายไปสถิตที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพปัตตนิเล็งลัคนาเกิดณเวลานั้น
ค่อยว่ากันอีก
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ค่ะว่าเลยค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
ว่าเลยนะคะ ชาวกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานอย่างแน่นอนเพราะว่ามาตรฐานตรงนี้เป็นเกษตรดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเข้าบ้านตัวเองฉะนั้นท่านที่ไม่มีคู่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะก็จะมีคู่เข้ามาสนอกสนใจท่านอย่างแน่นอนจะเป็นคนแบบไหนเป็นคนเก่าคนแก่เป็นคนมีฐานะเป็น
ค่ะ มีอำนาจ
คนมีอำนาจเป็นเศรษฐีที่ดินนะคะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยให้คุณเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เศรษฐีที่ดินนะคะมาตรฐานเป็นเกษตรตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นบางท่านเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ไปลงเอยหรือได้แต่งงานกันในช่วงนี้แต่ยังก็แล้วแต่ต้องระมัดระวัง2ด้านนะคะเนื่องจากพระเสาร์เล็งลัคนากำเนิดนะคะเป็นพินทุบาท
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีแต่ว่ามีคนเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่า ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะตรงนี้นะคะ
1,000,000% เลยนะคะ
ค่ะก็ ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะเมื่อเสาเล็งลัคนาก็เรียกว่าเป็นพินทุบาทพินทุบาทก็คือจุดเสียจุดช้ำจุดรั่ว
จุดหมอง
จุดบองนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ
ปัตตนิภพที่7เนี่ยเมื่อมาเล็งลัคนาเกิดของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะอาจจะเจอคู่อาจจะเจอคู่อาจจะเป็นคู่ที่คนแก่
ใช่ค่ะคนเก่า
คนเก่าคนแก่คนที่มีอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีบารมีคนที่มีมรดกที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่มีที่ดินมีทรัพย์สมบัติ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นม่ายอาจจะ
ถูกทิ้งร้างนะคะ
ถูกทิ้งร้างอาจจะเป็น
เคยมีปัญหามาก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่า เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะคะก็ดาวเสาร์เป็นดาว เขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทเมื่อมาเล็งลัคนาก็อาจจะได้คู่แบบ
ใช่ค่ะ
คู่มีตำหนิ
ที่เสียหายมาก่อน
เสียหายมาก่อนมีตำหนิเขาเรียกว่ามีตำหนิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีตำหนิเพราะฉะนั้นก็แต่ก็จะเจอแน่นอนนะคะอาจารย์ดารวรรณอีกเช่นเคยนะคะอาจารย์ดารวรรณสะบัดธงพริ้วไปแล้วว่าชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎจะเจอคู่ที่มีตำหนินะคะ
ยากที่จะหลีกเลี่ยงค่ะอาจารย์
ยากที่จะหลีกเลี่ยงนะคะว่าเจอแน่นอนร้องเพลงว่าเจอเจอเจอแน่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะที่มาส่งผลส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎแน่นอนและก็นอนแน่นะคะนี่นะคะค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปต่อดาวอื่นนั้นนะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาตินะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมดีๆอย่างไรต่างๆกิจกรรมดีๆอย่างไรบ้างนั้นนะคะก็มาฟังจากอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะทุกวันจันทร์นะคะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีนะคะที่โครงการวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะในส่วนของสำนักงานใหญ่นะคะในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะท่านสามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้ค่ะและในส่วนของวันอาทิตย์นะคะขณะนี้ก็ต้องของดก่อนนะคะเนื่องจากซ่อมแซมสถานที่นะคะบางท่านอาจจะไม่ทราบเดี๋ยวไป
ค่ะ
แล้วไม่เจอนะคะอาจารย์นะคะแล้วก็วันอังคารก็จะมีบรรยายพิเศษหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะจากท่านผู้มีประสบการณ์และมีวิชาการมาบรรยายฟรีในช่วง 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะและหลังจากนั้น 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะที่สาขาบางขุนนนท์ปากซอย 2 ข้างวัดใหม่แป้นตรงข้ามตลาดบางขุนนนท์ค่ะและวันพุธเช่นกันก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่โครงการบางขุนนนท์เช่นกันและในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญท่านได้เปิดคอร์สใหม่นะคะเป็นคอร์สพยากรณ์ดวงจรชะตาบ้านเมืองและดวงชะตาบุคคลนะคะในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะเปิดไปได้แล้ว 2 สัปดาห์ท่านใดที่สนใจยังสามารถสมัครกันเข้ามานั่งเรียนได้ยังทันนะคะอาจารย์เดือนละ
ค่ะ
800 บาทเท่านั้นสอนโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะและวันพฤหัสบดีก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาวันศุกร์วันเสาร์ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ทุกๆวันศุกร์นะคะก็จะมีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ ภาคพยากรณ์นะคะเห็นอย่างไรก็ทายอย่างนั้นนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาค่ะอาจารย์นานมากนะคะก็อบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะทุกๆวันศุกร์ที่สาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกเทวกรรมฝั่งวัดโสมนัสนะคะแล้วก็ทุกๆวันเสาร์นะคะก็จะมีการ บรรยายพิเศษฟรีนะคะเวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกานะคะโดยสรรพศาสตร์วิชาก็มีวิชา โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์การให้ฤกษ์โหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์ปรตะโหราศาสตร์
ยูเรเนียน
ยูเรเนียนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีวิชา ไพ่ต่างๆนะคะเช่นไพ่
ลายมือลายเซ็นไพ่ Oracle ไพ่ยิปซี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
หลายไพ่เลยนะคะไพ่โหราศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีวิชาใบไม้ลายเซ็นพิธีกรรมโบราณอักขระเลขยันต์นะคะก็ขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายหลังจากนั้นเวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็มีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองท่านจะได้รู้รับทราบเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองสภาพดินฟ้าอากาศโรคภัยไข้เจ็บนะคะโดยอาจารย์ดร.พิญโญ พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะค่ะตอนนี้เราก็
ค่ะพักกัน
สักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ